สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมารีวิวรายการนี้กันคร่าวๆนะคะ ตัวนี้รหัส SSLW ค่ะ SSLW นะคะ ตัวนี้จะเป็นไหมพรมแบบหนานะคะ ลูกค้า มีงานเปียปนนะ มีงานหลากหลายเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนจะแพ็คส่งลูกค้าเนาะไป นี่ น่ารักเลยอ่ะ พี่ฟิล์มวางลงไปเลย น่าสไตล์แบบงานเปียค่ะพี่ สวยๆ นี่เปียสีชมพู โอ้ย อะไรอ่ะ สวยเลยอ่ะ แบบเป็นกระดุมหน้านะคะ มีทั้งแบบเป็นผ่าหน้าแล้วก็แบบสวมค่ะ นี่เดี๋ยวพี่ฟิล์มยกให้ลูกค้าดูนะคะคร่าวๆนะลูกค้านะ นี่อุ้ยด้านล่างสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ฟิล์ม นี่แบบเปียพี่สวยมากเลย นี่ แบรนด์ขออนุญาตไม่ได้ดูก่อนนะพี่นะข้ามๆไปก่อนนะคะ Uniqlo GU Zara มีอยู่แล้วแน่นอนค่ะพี่รหัสนี้ลูกค้าเปิดประจำ ลูกค้าเปิดกันประจำค่ะรหัสนี้นะคะ โอ้ยสวยเลยอ่ะ กระสอบ (ญี่ปุ่น) นะคะพี่ขากระสอบ (ญี่ปุ่น) นี่ Uniqlo โผล่กันเห็นๆนะคะ บางตัวอาจจะข้ามไปนะพี่นะ เพราะว่า แบรนด์มันจะอยู่ด้านข้าง เนี่ย GU ค่ะตัวนี้ ป้ายมันจะอยู่ด้านข้างนะคะ นี่ก็ GU ค่ะ นี่ตัวนี้ก็ GU นะคะ คือ GU เนี่ย แบรนด์ของเขาจะทำไว้ด้านข้างค่ะพี่ พี่ฟิล์มเอาไอ้นี้ให้พี่ปูหน่อยเนี่ยป้ายมันเนี่ย อีกด้านหนึ่งนี่นะคะ เขาจะอยู่ด้านข้างค่ะ เยอะเลยนะเนี่ย นี่ก็ GU พี่ สวยมากเลยอ่ะ กระสอบเบอร์1นะคะ เบอร์1โอ้ยสวยสวยสวยพี่ฟิล์มสวย โอ้ยน่ารัก สวยมากพี่ โคตรสวยเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เปียสวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบเหมือนแนวโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะ ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ รหัสเนี้ย ราคามันถูก แล้วจำนวนมันเยอะ กระสอบใหญ่พี่ กระสอบใหญ่นะ แล้วราคาคือแบบ 3,000 กว่าบาทอะพี่ แต่พี่ดูงานดิ โอ้ยเนี่ยที่เขาขายกันนะคะ นี่เลยพี่ ไม่ค่อยได้ลงค่ะ เพราะส่วนใหญ่คือลูกค้าจะซื้อประจำ นี่ สวยมากเลยอะดูดิ นุ่มนิ่มมาก โอ้ สวยมาก โอ้สวยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสวมมากกว่านะคะ ขาหน้าก็มีบ้างค่ะ แต่ก็ ไม่ค่อยเยอะนะ สวมมากกว่านะพี่ฟิล์ม สวยมากเลยพี่ โอ้ยน่ารักน่ารัก โอ้โห เอาไปคัดแยกเอาเลยพี่จริงๆ ลูกค้าเอาไปคัดแยกแล้วถ่ายรูปอ่ะ โอ้ สวยมากเลยเนาะ เนี่ยดูดิ เปียกโคตรสวยอ่ะพี่ดูดิ เปียกสวยมากเลยอ่ะ รหัส SSLW นะคะ โอ้ยังมีอีกเยอะเลยพี่จ๋า ด้านล่างอีกเพียบค่ะ นี่อีกเพียบเลยค่ะ ดูดิ กระสอบใหญ่พี่กระสอบใหญ่ คุ้มค่ะ งานแบบสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ ราคาแค่ 3,000 กว่าบาทค่ะ 3,000 กว่าบาทค่ะ ได้กระสอบเบอร์1เกรด A โคตรสวยเลยพี่ เยอะมากค่ะพี่ดูนะคะ ในกระสอบเดียวเลยค่ะ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองพี่ดู งานอย่างสวยเลย อีกเยอะมากค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรหัสนี้รีบแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะ กระสอบ (ญี่ปุ่น) ค่ะพี่ ป้ายเซเว่น รหัส SSLW นะคะ ขออนุญาตไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ